เอาละตัดลำตัวก่อนเลย ตัดลำตัวที่เสทำให้ดูอะเตะลำตัวแล้วขึ้นตัดแล้วฮุก overhead ซ้ายตัดลำตัวแล้ว overhead ซ้ายตัดลำตัวแล้ว overhead ซ้ายตัดลำตัวแล้ว overhead ปั๊บ overhead ขึ้นบน ซ้ายตัดลำตัวก่อน หมัดหน้ากระแทก หมัดหน้ากระแทกก่อนหมัดซ้ายมันต้องมีหมัดกระแทกกระแทกทำลายจังหวะไง เทกทำลายจังหวะ ไม่ค่อยได้ทำนี่ไม่ค่อยได้ทำสากลให้ต่อยแต่มวยไทย
ยาวจิ้มยาวย่อเข้าทำไมยืนจิ้ม
หมัดหน้ากระแทกอะ กระแทกแล้วตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวบิดบิดบิดตัดลำตัวแล้ว overhead เลย ตรงนี้ บิดตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัวบิดเอวตัดลำตัว overhead เลย ป๊อปโป๊ะเห็นไหมเห็นไหม overhead ขวาขึ้น ซ้ายตัดลำตัวบิดตัดซ้ายตัดลำตัว overhead เลย บิดบิดเอวบิดเอวตัดลำตัวเลย บิดเอวตัดลำตัวก่อนป๊บ
หนึ่งผ่านน็อตหนึ่งผ่าน
ดีดีลงกันดีลูก อยู่ให้ได้อยู่ให้ได้ บล็อกดี ก็ ซ้ายตัดลำตัวก่อนเลย ซ้ายตัดลำตัวซ้ายตัดลำตัว overhead ขวา ซ้ายตัดลำตัวก่อนลูกโป๊ะ overhead ขวา ไม่มุดไม่มุด ซ้ายตัดลำตัวไงใช้โค้งไงลูก ใช้โค้งก่อนแล้วขึ้นบน ขยับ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  ขยับขาโป๊ะ ขยับขาจัดระยะ ยังไม่ค่อยได้ทำสากลคนนี้ เดี๋ยวต้องทำให้เดี๋ยวทำให้ ขยับขาด้วยขยับขาด้วยขาไม่อยู่กับที่ขยับขา กระแทกหมัด โป๊ะมี overhead ด้วย overhead ขวาเข้าเนี่ยโป๊ะเลยเนี่ยโป๊ะโป๊ะมันฮุก ฮุกยังไม่ดี เดี๋ยวทำใหม่ ไปลูก ตัดล่างตัดซ้ายตัดลำตัวล่าง overhead บน
สองผ่านแล้วสองผ่านทีสุดท้ายแล้วทีสุดท้ายเร็ว ทีสุดท้ายแล้วเร็วทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายแล้ว
บอกว่าสวนจะถอยมั่วถอยขายังไงน็อตถอยขามั่วแล้วทิ่มมาวางหงายท้อง ขาถอยมวยถอยมวยวิ่งถอย
โป๊ะฮุกซ้ายตามด้วย ลำตัวแล้วฮุกซ้ายตาม
หมุนกระเด็นไปมุม
ดีลูกดีลงกันดีเร่งแล้วเร่งแล้วสุดท้ายแล้ว เร่งแล้ว เร่งแล้วเร่งแล้วสุดท้ายแล้ว ตัดลำตัวด้วยซ้ายตัดลำตัว กดกดเบรก เอาแล้วลูกเอาลูกเอาลูกเอาลูก ดีเร่ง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 แล้วลูกเร่งแล้วเร่งแล้วปั๊บปั๊บปั๊บเร่งแล้วมีฮุกซ้ายด้วย ฮุกซ้ายด้วยแต่ขวาพัก